สวัสดีค่ะอยู่กับสาวลาค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านด่านนะคะ บ้านด่าน อยู่เมืองบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้เอารถตู้พา สัปเหร่อพายายสัปเหร่อนะคะ พายายสัปเหร่อมา เขาเรียกอะไร ทำพิธี ทำพิธีเรียกเอ่อผู้เสียชีวิตกลับบ้านนะคะ บอกง่ายๆผ้าอันสัปเหร่อมาเอิญขวัญ ผ้าพอกลับบ้านค่ะ ก็ มากันเต็มรถ <laughs> เต็มรถตู้ สิบกว่าสิบคน แล้วก็พระมาอีกคันรถหนึ่ง วันนี้สัปเหร่อก็วานให้มาพายายมานะคะเพราะว่าสัปเหร่อต้องไปเคลียร์งาน เรื่อง พระพระราชทานเพลิงศพ น้องมดก็ไปซื้อของ น้องมดก็ให้เจ๊จ๋าพาไปค่ะ เพราะว่าสาวมดขับรถไม่เป็นเนาะ ก็เลยวานให้เจ๊จ๋าพาไปซื้อของในตลาดไปซื้อข้าวเหนียวไปซื้ออะไรนี่แหละค่ะ สาวรอก็พายายมาสัปเหร่อไปธุระต่างหาก แม่สัปเหร่ออยู่บ้านรับแขกค่ะ วันนี้พามาทำพิธีอยู่ โรงเรียน บรม บรมบุรีพิทยาคมนะคะ อยู่บ้านด่านบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็รอพระค่ะ พระยังไม่มานะคะ ชาวลากระถาทั้งรถแล้วมันหอนเนาะ พระบ้านมาค่ะ หมูยายเพิ่นก็อยู่ข้างล่างเพิ่นก็ไปเบิ่งที่เกิดเหตุแล้วว่าเออลูกไส้นั่งอยู่ตรงไหนอหย่างสินะ ตามประเพณีเนาะค่ะเขาเขาเรียกว่ามาเรียกขวัญกลับบ้านนะ มารับกลับบ้านประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งข้างล่างกันเนาะ ที่แรกว่า <laughs> ได้เสือดมมา ก็เลยเอาไปเอามาว่าสัปเหร่อว่าวันวันที่จะเผา มันต้องใช้รถเอ่อ ขนเต็นท์ขนโต๊ะขนเตียงค่ะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าแขกจะมาเป็นพัน ไม่มีรถ ก็เรียกว่าถ้าสิเอารถดำรถดำสัปเหร่อว่ามันเปิดเปิดท้ายไม่ได้มันสูงนะคะ เวลาเอาเต็นท์ลงมันลำบาก ก็เลยว่าเออถ้างั้น เดี๋ยวเร่งทำเทรลเลอร์ค่ะเสยดมก็เลย โทรหาช่างให้มาเชื่อม อ่า แผ่นแผ่นพื้นปูพื้นนะคะ เพราะว่า ทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีช่างคนหนึ่งกดคนหนึ่งเชื่อมอะไรอย่างนี้นะก็เลยว่าจะเร่งเชื่อมให้เสร็จวันนี้ แล้วก็จะได้เอามาย้ายของ วันเผา ก่อนวันเผาต้องเตรียมสถานที่ให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีนะคะ เตรียมของเสร็จแล้ว มาขึ้นรถ <laughs> ขยับรถออกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะทำพิธี เห็นหลวงพ่อว่าน่าจะประมาณสองชั่วโมงค่ะ นั่งสวดประมาณสองชั่วโมงทำพิธีเรียกขวัญ เขาเอิ้นว่าอั่นเอิ้นขวัญคนตายกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ภาษาบ้านเฮากะ เอิ้นขวัญคนตายกลับบ้าน ฝนตกค่ะ เมื่อคืนที่นี่ฝนตกนะ แต่ แต่อากาศนี่ร้อนแห้ง น้ำท่วมสนามฟุตบอลค่ะ นี่ น้ำท่วมสนามฟุตบอลเลย เย็นนี้เหมือนจะตกอีกนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ที่หมู่บ้านข้างสลก็ นี่แหละอยู่ดีๆก็วูบก็เสียชีวิตอีกเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี่สดๆร้อนๆเลย อีกหนึ่งราย อากาศร้อน ไปทำงานนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ วูบไปเลยนะคะ แดดมันแรง บางทีร่างกายไม่แข็งแรงแล้วไปอยู่แดดๆแบบนี้นี่น็อกเลยนะคะ ขาดคนสิตายนะพี่น้อง ตายง่ายๆ สมัยนี้ เพิ่นเฮ็ดบุญมาน้อย เพิ่นเฮ็ดบุญมาส่ำนี้ก็ได้อยู่ส่ำนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็กำลังจะกลับบ้านกัน
บอลนี่เราเลี้ยงบอลเนี่ยคิดกันแล้วก็เป็นอย่าง
มันบ่มากคือกันไม่
เฮ้ยคอยมาใกล้เขาก็บ่เบิ่งเด้อ
ไม่ไม่เขาบ่มากคือกันตัว
ก็มีนักกีฬามาซ้อมบอลเยอะเลยค่ะ
แม่แม่ เบิดละไป